สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม ผมบอกแล้วออกทริปมาหน้าฝนนะโคตรของจริง วันนี้เราเลยจัดให้นะครับผมสำหรับเจ้า Honda NC เจ็ดห้าศูนย์ X คันนี้รถปีสองพันสิบเจ็ด มาดูของแต่งกันเลยนะครับ คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ คันนี้ดูแลอย่างดีนะ กุญแจสองดอกนะครับผม ชิวหน้าเป็นของจิววี่นะครับ สวย ไฟเลี้ยวหน้าเป็น แอล อี ดี เดิม แล้วนี่บังไฟ กาดหม้อน้ำนะครับ แต่ลม ยางรถโซ่ถูเหลืออีกเยอะมากใหม่ๆเลย คันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี เป็นสูบนอนนะครับผม ต่อมาเป็นสปอตไลท์สี่ดวง crash bar ของกิวี่นะครับ สีเสือสวย การ์ดแฮนด์ของ เอ ดี วี ปี๊บหลังสามใบ ปี๊บเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับผม ปี๊บตัวนี้ตัวปลดไวด้วยนะ ปี๊บหลังสามใบ ท่อเดิมนะครับ คันนี้มีขาตั้งคู่ มาดูสีธงสีถังบ้างครับ สีเสือสวย เบาะสวย ไม่มีฉีกหรือขาดใดๆทั้งสิ้น นี่ถังน้ำมันอยู่ไหน ปลดตัวนี้ หันซ้าย เปิดถังน้ำมันนะครับ อ่า บิดซ้ายเปิดถังน้ำมันปึ๊บ อ่า เวลาปิดนะครับผม ยกปึ๊บ อ่า ง่ายๆนะฮะ บิดขวาเป็นอะไรรู้ไหม เป็น U-box ของเรานี่เอง นี่ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ อุ้ย แถมอุปกรณ์เดินทางเลยนะ เครื่องมือนะ พร้อมเลยนี่พร้อมของเดิมๆ ชุดนี้ก็จะเป็นตุ๊กตายกเยื้องเพื่อเข้ากับสรีระคนไทยนะฮะ มีตัวบาร์จับโทรศัพท์ นี่ที่จับโทรศัพท์อยู่นี่ สวิตช์ต่างๆ อยู่ทางนี้นะครับผม สวิตช์สปอตไลท์ ดูเลขไมล์คันนี้กันเลยนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน รถ service เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่และระบบ เอ บี เอส ระบบความร้อนอะไรเรียบร้อยพร้อมเดินทาง ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผม เป็นไง จะดุจะปึ้ง เราฟังเสียงจะล้าสิบสูบนอนของเรา สองสูบนะ เพื่อช่วยในการ balance รถดีขึ้นนั่นเป็นไง หลักการอีกแล้ว <laughs> ฟังเสียงท่อเลยนะครับผม เสียงท่อเดิม เข้าได้ทุกอุทยานแน่นอน มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผม สูง ต่ำ ต่อไฟ อ่าสปอตไลท์บน ล่าง อ่า ไง ไฟเลี้ยว ซ้าย ขวาผ้าหมากครบ แต่อุ้ยแต่ลมนี่คันนี้ชัดเจนแจ่มแจ้ง เลี้ยว ซ้าย ขวา ไฟเบรก หล่อเว้ย เฮ้ย แต่อย่าลืมนะว่ารถไม่ได้เล็กนะ ผมน้ำหนักเยอะ ตัวใหญ่ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ อะรถจะดูเล็กไปหรือเปล่า อยากรู้ขนาดรถมาลองเองนะครับ ขออนุญาตดับเครื่อง สำหรับเจ้า Honda NC เจ็ดร้อยห้าสิบ X คันนี้รถปีสองพันสิบเจ็ด ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาดนะครับ จัดไป สามพัน จบทุกขั้นตอน ผ่อนเพียง สี่พันสามร้อย กว่าบาท หกสิบ งวดเท่านั้น ตบมือสิครับผมหรือจะเป็นเงินสดนะครับ เงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ สามารถต่อรองได้และเงินสดถูกกว่าจับไฟแนนซ์แน่นอนนะครับผม สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี่รับสาย หรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับ เราอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถึงยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์แอดแอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมมีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมาถึงช่วงให้คะแนนกันแล้วนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าส่วนของผมกับส่วนลูกค้าค่อนข้างไปทางเดียวกันหรือเปล่า เต็ม สิบ คะแนนส่วนตัวผมคันนี้เอาไปเลยครับ เก้า คะแนน หล่อ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ